สวัสดีครับ อยู่กันในรายการ เอส พี ยู News กับช่วงดังรู้โลกรู้นะครับ วันนี้คอฟุตบอลเราจัดกันให้แบบแมนๆ อีกทีมแค่ข่าวลือ สื่อดังนะครับ ออกมาเผยว่า สาม ทีมชั้นนำของลีกยุโรปเนี่ย ติดต่อทาบทามอยากได้ตัวเซร์คิโอ รามอส ไปร่วมทีม ขณะที่อีกทีมหนึ่งเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาครับ ความเคลื่อนไหวหลังจากที่เซร์คิโอ รามอส ปราการหลังมากประสบการณ์ของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดทีมดังแห่งลีกลาลิกาสเปนนะครับ เตรียมย้ายออกจากชายคาซานติอาโกเบร์นาเบวปิดฉากช่วงเวลา สิบหก ปี หลังจากหมดสัญญาในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ จากการรายงานของ พี เอส พี เอ็น สื่อชื่อดังนะครับ ทั้งนี้มีรายงานว่า สาม ทีมชื่อดังนะครับ อย่างเรือใบสีฟ้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ เปแอสเช ปารีสแซงต์แชร์แมง และเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกที่เคลื่อนไหวติดต่อนักเตะเพื่อหวังจะดึงตัวไปร่วมทีม ส่วนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เคยยื่นข้อเสนอทาบทามนักเตะแต่อย่างใดครับสำหรับเซร์คิโอ รามอสนะครับไม่มีชื่อติดทีมขุนพลกระทิงดุทีมชาติสเปนไปลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบ เนื่องจากว่าหลุยส์เอนริเก้เทรนเนอร์ของทีมให้เหตุผลว่านักเตะมีปัญหาในเรื่องสภาพความฟิตนะครับ โดยให้เหตุผลว่าเป็นเรื่องของสภาพร่างกายของนักเตะไม่อยู่ในเกณฑ์ที่ฟิตพอลงช่วยทีมได้นั่นเองครับ ลาไปก่อนครับสำหรับคอบอลจัดไป